สวัสดีครับ บาวมอน Channel ครับ ผมวันนี้รีวิว แล็คสามฝาครับ จากร้านอุบลมิวสิก ตัวนี้ซื้อมาในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หากท่านใดสนใจก็ ติดต่อไปทางบ่าวไก่ได้เลยนะครับ มาเปิดเบิ่งภายในกันกันเนาะครับ ขออนุญาตเปิดด้านหลังก่อนนะครับ ว่าด้านหลังจะเป็นไง นะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบ เดี๋ยวประกอบแรกเลยจะน้อยครับ ฝาปูน ฝาหน้าครับ ครับกับ สวยครับ แถมน็อตมานำครับ น็อตยึดแล็ก เดี๋ยวมาครับ อยากแป๊บนึงครับลักเล่นิดนึงครับ สวยครับสวย ตรงนี้ทางร้านเขาจะเจาะมาให้ด้วยครับให้ลงสายครับแต่ส่วนพลาสติก แผ่นยางเราต้องมาเจาะเองนะครับด้านล่างเขาเจาะเป็นไม้ ไม้เขาเจาะมาให้แล้ว อันนี้ผมมาเจาะเอาเองครับ เจาะเขาเจาะแผ่นยางเพื่อเอาสายลง ไปหาชุดเครื่องเสียงชุดเครื่องเครื่องปรุงด้านล่าง โอเคครับเราประมาณนี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้นำด้วยครับ รีบกดไอ้หมากกระดิ่งเพื่อ ติดตามกัน เป็นกำลังใจกันตลอดเวลากัน ติดตามมาตลอดกันเรื่อยไปนะครับ เรามาเป็นเพื่อนกันครับ เป็นเสียงบานๆ ขอฝากนี่นะครับฝากช่องนะครับช่องน้องไม้ครับ ช่องเบ้ามอน Channel โอเคครับขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะประกอบแล็คครับ